สวัสดีครับวันนี้เรามาแกะกล่อง iPhone สิบห้า Pro Max ครับตัวนี้ผมเพิ่งได้รับสินค้ามาเมื่อกี้เลยครับตอนประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนสั่งทางออนไลน์ครับผมก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยไม่คิดว่าจะมาถึงตามกำหนดในเว็บจริงๆเพราะว่าในเว็บก็ไม่มี tracking ให้ติดตามเลยครับมาถึงพนักงานก็ทำการถ่ายรูปส่งมอบเรียบร้อยครับขนส่งจาก ดี เอช แอล บริการดีครับมาแกะกันเลยครับทนรอไม่ไหวแล้ว ดึงด้านข้างออกนะครับ นี่คือหน้าตากล่องครับ ของ iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ สีไทเทเนียมธรรมชาติครับตัวนี้ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ครับตัวกล่องเทียบกับ iPhone สิบสี่ Pro Max ครับด้านซ้ายมือเป็น สิบสี่ Pro Max นะครับ ขนาด อืม เท่ากันครับเท่ากันทุกด้านเลยครับ ขนาดกล่องเท่ากันนะครับโอเคมาแกะกันเลยครับ อืมสีสันครับผม สีสวยครับ จะเทาๆทองทองเงินเงินนะครับก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ โอเคตัวเครื่องไว้ก่อนในกล่องครับมีสาย ยู เอส บี ซี ทู ซี ครับตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าตัวเครื่องรองรับ สามจุดหนึ่ง แล้วครับ อันนี้ก็มีคู่มือกับเข็มจิ้มซิมครับ ไม่มีอะไร อันนี้ยังไม่เปิดเครื่องนะครับก็สามารถกดได้เหมือนกันนะครับ ทุกปุ่มเป็นแบบปุ่มปกติครับ สีไทเทเนียมธรรมชาติครับสวยครับสวยจริงๆมาเปิดกันนะครับ อือหือ ตรวจเช็คเครื่องให้ดีนะครับ รอยนิ้วมือก็มีนะครับ แต่ว่าจะติดยากกว่า iPhone สิบสาม สิบสี่ นะครับ ที่เป็นขอบแบบเงาๆนะครับ โอ้สวยครับน้ำหนักเบาขึ้น แต่ว่าก็ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับว่ามันเบาขึ้น อันนี้เท่าที่ดูสเปคนะครับ ยู เอส บี ซี มาแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็แกะกล่องให้ดูกันนะครับว่าสัมผัสแรกเป็นยังไงครับ เชื่อว่าหลายๆคนวันนี้ก็คงจะได้แกะไปพร้อมๆกันครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ